ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตทุกคนนะครับ ที่มีความมุ่งมั่นพยายามเรียนจนจบปริญญา ในโอกาสนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคน มีความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันครับ
Congratulations all P K R U ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาวิชาชีพและประเทศชาติต่อไป
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริชาติประกอบมาศค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะนำความรู้ที่ได้สั่งสมจากรั้วมหาวิทยาลัย ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ เชื่อว่าบัณฑิตทุกคนนะคะจะเป็นคนคุณภาพของสังคมค่ะ
และมาจนถึงวันนี้เรายังสืบสานศรัทธาจนเติบกลายเป็นมหาวิทยาลัย